บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
นายเผ่าภูมิโรจนสกุลยืนยันเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตและจะแจกเงินเติมเงิน ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มเปราะบางภายในเดือนกันยายนนี้ทำให้พี่น้องประชาชนที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีข้อมูลในสารระบบของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังอยู่แล้ว 13.5 ล้านคนจะได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนเป็นกลุ่มแรกค่ะ ตามมาด้วยคนพิการของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อายุ 16 ปีขึ้นไปมีบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นกลุ่มแรกเงิน 10,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชี ส่วนรายละเอียดในการเติมเงินนะคะ แล้วก็รายละเอียดในการเข้าร่วมโครงการรอในส่วนของนายกรัฐมนตรีแถลงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในกลุ่มไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีบัตรคนจนและก็ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการรวมไปถึงไม่มีโทรศัพท์มือถือสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่รอคอยการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และกลุ่มที่ไม่มีสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าไม่มีบัตรคนจนค่ะคุณผู้ชม ไม่มีบัตรผู้พิการ และก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือ จะต้องลงทะเบียนแบบไหน และสามารถลงทะเบียนได้ไหมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในการเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตวันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชน ในกลุ่มที่รอการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ รัฐบาลออกมายืนยันโดยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะว่าจะเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตต่อแน่นอนทั้งกลุ่มที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบาง และกลุ่มที่ 2 ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะเงินดิจิทัลวอลเล็ตคนไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีบัตรคนพิการ ไม่มีบัตรคนจน ไม่มีโทรศัพท์มือถือต้องรอลงทะเบียนในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หลังวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้ ซึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชมจดจำไว้เลยค่ะกำหนดการในการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะสำหรับการลงทะเบียนในปัจจุบันนี้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐยังคงลงทะเบียนได้เหมือนเดิมตามปกตินะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 และนายเผ่าภูมิโรจนสกุลแจ้งชัดว่าไม่มีการขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนอีกแล้ว และสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ผ่านช่องทางที่ทางภาครัฐกำหนดนะคะ รอคอยความชัดเจนแล้วก็ประกาศเร็วๆนี้ ซึ่งจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 2567 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ค่ะ ส่วนการแจ้งผลว่าการได้รับสิทธิ์ยังคงกำหนดการเดิมในวันที่ 22 กันยายน 2567 นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ เงินดิจิทัลวอลเล็ตคนไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีบัตรคนจน ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ต้องรอลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนหลัง 16 กันยายน 2567 นี้เป็นต้นไปรอประกาศจากทางภาครัฐนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ